สวัสดีครับ นี่คือ Insight News นั่งแท่น ซี อี โอ โบยบินให้สูงขึ้นซุปตาสวมบท ซี อี โอ นั่งแท่นบริหารเปิดบริษัทของตัวเอง เป็นอีกหนึ่งปีที่แฟนๆ ได้เห็นความก้าวหน้าไปอีกขั้นของศิลปินคนที่เรารัก เพราะมีดาราหลายคนผันตัวเองเป็นนักแสดงอิสระไม่ขึ้นตรงต่อค่ายต้นสังกัดอีกต่อไป เพราะถึงเวลาแล้วที่จะโบยบินตามใจที่อยากจะเป็นด้วยการควักเงินในกระเป๋าเปิดบริษัทของตัวเอง แล้วสวมบทบาทของท่าน ซี อี โอ นั่งแท่นบริหาร ว่าแต่ที่ผ่านมาจะมีใครกันบ้างมาดูกัน บิวกิ้น พีพี เป็นคู่ support ที่น่ารักเสมอมา เพราะอยู่ด้วยกันมานานตั้งแต่ก่อนเข้าวงการบันเทิง จนเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า บริษัทนาดาวบางกอกก็ได้ปิดตัวลง วันที่ หนึ่ง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ทั้งคู่ก็ตัดสินใจเปิดบริษัทเป็นของตัวเอง โดยบิวกิ้นเปิดบริษัทในนาม บิวกิ้นเอนเตอร์เทนเมนต์ ส่วน พีพี ก็เปิดบริษัทชื่อว่า พีพีกิจเอนเตอร์เทนเมนต์ ซึ่งแม้ว่าจะต่างคนต่างเปิดบริษัทของตัวเอง แต่ก็ยังมีงานที่ collab กันให้เห็นตลอด โดยเฉพาะงาน fan meeting คู่บิวกิ้น พีพี ส่วนหนุ่มคนนี้เติบโตขึ้นอีกขั้นแล้วสำหรับไบร์ท วชิรวิชญ์ เพราะตัดสินใจไม่ต่อสัญญากับ จี เอ็ม เอ็ม ที วี หลังอยู่บ้านหลังนี้มานาน ห้า ปี จึงอยากขยับ step ต่อไป ทำค่ายเป็นของตัวเอง เปิดบริษัทชื่อ คาวนายเอนเตอร์เทนเมนต์ จัดเต็มแบบครบวงจร จัดหาศิลปิน ทำอีเวนต์ ทำงาน production ต่างๆ โฆษณาและทำเพลง ต่อมาด้วยหนุ่มนุ๊ก ธนพล ขวัญใจพี่ๆ เอฟ ซี ที่ทำความฝันของตัวเองสำเร็จหลายอย่างแล้ว หนึ่งในนั้นคือการเป็น ซี อี โอ เปิดบริษัทที่ชื่อว่า ที เอ็น ดี Rich ตอนนี้มีการเปิดเพจ Facebook ให้แฟนคลับได้ติดตาม เตรียมรอดูความปังในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เมื่อมีนุ๊ก ธนพลก็ต้องมี ป๊ายปาย โอริโอ้ คู่เพื่อนสุดสีเพราะป๊ายปายก็ไม่ขอหยุดอยู่แค่อาชีพนักร้องและนักแสดงเท่านั้น เดินหน้าลุยเปิดบริษัท ซี เอ็น พี Entertainment ปล่อยสินค้าออกมามากมายทั้งของกิน ของใช้ และคอลเลกชันเสื้อสุดเท่ พัฒนาตัวเองแบบไม่มีวันหยุดสำหรับต่อ ธนภพ ขึ้นแท่นเป็น ซี อี โอ เจ้าของบริษัท ที เอ็น พี Reconnect เช่นเดียวกัน หลังบริษัทนาดาวบางกอกปิดตัวลง และมีโปรเจกต์ Go Inter ไป fan meeting ที่ต่างประเทศบ้างแล้ว ส่วนเจฟชาเดอร์ เมื่อปี สองพั พันห้าร้อยหกสิบห้า ตัดสินใจออกจากการเป็นนักแสดงในสังกัด Be On Cloud เพื่อทำตามความฝันเปิดค่าย Studio on Saturn เผลอแป๊บเดียวก็เปิดมาได้แล้วหนึ่งปี เรียกว่าไปได้สวยเลยทีเดียว ด้านใหม่ดาวิกาก็ผันตัวเองเป็นเอเจนซี่เปิดบริษัทจัดหาศิลปินเองเรียบร้อยแล้ว ซึ่งจับมือกับหวานใจเต๋อฉันทวิชช์ตั้งบริษัทดูแลตัวเองและปั้นหาศิลปิน ดันเข้าสู่วงการในชื่อว่า My Media Production ซึ่งตอนนี้ก็มีการเปิดตัวศิลปินสองเบอร์แรกของค่ายแล้วด้วย ปิดท้ายกันที่สาวสวยฝั่งเกาหลีใต้เจนนี่แบล็คพิงค์ที่ขึ้นแท่น ซี อี โอ ก่อตั้งค่ายออสอาร์เทเลอร์เป็นของตัวเองแล้ว พร้อมเดินหน้างานในฐานะศิลปินเดี่ยว หลังเพิ่งต่อสัญญาวง แบล็คพิงค์ กับ วาย จี อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับ ขอบคุณครับ